ฮะเดี๋ยวชุดเล็กนี่ก็จะย้ายนะครับเพราะว่าพอฝนตกเสร็จแล้วอากาศมันเริ่มอับชื้นนะครับและลูกเจี๊ยบมันมีเยอะนะ ก็จะเริ่มป่วยนะครับแล้วก็บนกรงนี้ด้วยนะฮะนี่ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า เราทำการย้ายไปเลี้ยง ใน อ่าในสถานที่ข้างล่างนะครับที่เราจะทำที่เลี้ยงไก่ใหม่เนาะเพราะว่าบนเนี้ยเดี๋ยวจะไม่ใช้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมจะไม่ใช้บนนี้นะครับผม ลงดินวันแรก ดินจริงๆนะครับเพราะว่าบนราว <laughs> ราวอนุบาลให้เราเตรียมไว้มันเป็นพื้นปูนแล้วก็รองด้วยดินนะรองด้วยดินด้วยทรายนะครับแต่เนี้ย พื้นดินของแท้นะครับก็จะมีพวก พวกแมลงตัวเล็กๆนะครับ นะครับคุยเขี่ยกินเนาะ วันแรกยังแข็งแรงดีอยู่ครับนี่แหละเราต้องแก้ปัญหาอีกยาวนะครับผม ว่าจะต้อง มีอาการหงอยเหงาเศร้าซึมแน่นอนเดี๋ยวต้องเตรียมยาให้พร้อม บางครั้งยาพร้อมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับถ้าเกิดไก่เขาทรุดจริงๆเนี่ย อันนี้อยู่ในสุ่มเนาะ ก็ลงมาสองรุ่นแล้วนะครับผม อีกรุ่นหนึ่งนี่ฮะ รุ่นนี้ก็ลงดินครั้งแรกเลย นะครับหลังจากอยู่ล้าวเตรียมอ่า ล้าวล้าวดินหลอกอันนี้มาเจอดินจริงนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับว่า อาการจะเป็นยังไง นี่ฮะ ลงมาอยู่ดินนะครับเดี๋ยวจะดูฮะรุ่นนี้เราจะเป็นรุ่นทดลองนะครับว่าให้ลงดิน ไวขึ้นนะครับผม ดูซิว่าจะแข็งแรงไหม เพราะว่าเห็น นะครับไก่ที่ ถ้าเกิดเราปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ยที่ให้แม่ไก่เลี้ยงเองเนี่ยเขา เขาแข็งแรงไวมากนะไอ้พวกนี้ก็จะลงดินได้เนี่ยโอ้โหประหลอกกันนานมากครับ ลงมาเสร็จมาซุดอีก นี่เราจะพยายามลดขั้นตอนลงนะฮะ แต่มันก็ต้องมีการสูญเสียนะครับชุดนี้ดูซิว่า จะสูญเสียกี่ตัว นะว่าเราต้องทดลองนะครับเราได้รู้นะ ว่า จะเสียแค่ไหนเป็นเพราะอะไรนะครับผม นอนกับดินไม่ได้แน่นอนนะครับผมตอนคืนเราต้องเอา อ่ะเดี๋ยวเราเอาพรมมาลองนะครับผมเอาพรมมาลองแล้วกางมุ้งให้เขานอนนะครับ มุ้งทึบนะ นี่ครับสี่หน่วยครับสมาชิกต่างชาติของเรานะครับชุดแรกนี่โอ้ จะเป็นสายวิ่งหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับตอนนี้แม่เขาไข่อีกแล้วนะครับผม น่าจะสัก หลายฟองแล้วล่ะนี่ไม่แน่ใจว่าเข้าฟักหรือเข้าไข่นะครับผม <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวลองเปิดดูไม่รู้เขาจะตกใจหรือเปล่านะครับ น่าจะฟักอ่ะสี่ฟองเองโอ้ยน่าจะเข้าไข่อ่ะ นะครับเดี๋ยวลองดูกันว่า จะไข่หรือจะฟัก ย้ายลูกไก่ลงมาเรียบร้อยแล้วครับให้มาอยู่ล้าวทรายเนาะขังซุ่มไว้ นี่นะครับในกล่อง คืออยากจะบอกว่า <laughs> ย้ายจากในกล่องนะครับ ลงมานี่ ลูกไก่แต่ละรุ่นเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ฉะนั้นเวลาเราดูแลเนี่ย ก็จะลำบาก นิดนึงนะครับเพราะว่ามันหลายรุ่นเราต้องเอามารวมรวมกันเนาะจะได้ดูแลสักทีเดียวนะฮะแล้วก็ ให้กินอาหารเหมือนเหมือนกันสักทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเยอะเนาะ แล้วมันก็รุ่นหลายรุ่นรวมกันเราต้องคอยจับ เอามารวมกันตั้งแต่อายุยังไม่เกินหนึ่งเดือนเนาะรุ่นโตสุดอะยังไม่เกินหนึ่งเดือนนะเขาก็จะยังไม่จิกน้องๆนะครับผมถ้าโตเกินนี้ก็จะจิกแหละ เนี่ยก็ออกมาอยู่จากกล่องมาอยู่ดินเรียบร้อยครับจะโป่งกว่าหน่อยนึงคือถ้ามันเยอะเกินนั้น เกินไปนะครับผมกล่องมันก็จะชื้นไงนะเราก็ต้องเอามาอยู่ให้มันโป่งนี้แล้วเดี๋ยวเราเอามุ้ง ครับนอนนอนทรายนี่แหละพื้นข้างล่างเขาเป็นปูนนะครับผมแล้วก็ใช้ทรายรองนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะแล้วก็เดี๋ยวเอามุ้งทึบงวมอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นกำแพงกั้นอย่างนี้ อ่ะเป็นกำแพงกั้นอย่างนี้ ก็จะพอกันลมกันกันหนาวได้บ้างเขาก็จะได้ปรับสภาพ ให้มีความถึกเพิ่มขึ้นนะเพื่อที่จะลงไปอยู่ล้าวข้างนอกนะฮะ แล้วทีนี้มาดูว่าทำไมสาเหตุนะครับที่เปียบย้ายไก่ลงไปทัก ลูกไก่ลงไปเกือบทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเริ่มย้ายพ่อไก่กับแม่ไก่ลงไปนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดประมาณนี้ครับ เห็นล็อกพ่อล็อกผสมไหมฮะพื้นมันเปียกเห็นไหมครับ คือเมื่อคืนพายุเข้าแล้วก็หลังคาล้าวเนี่ยคือโครงสร้างทั้งหมดของพีเอฟเป็นเหล็กนะ คือเนี้ยเป็น อันนี้รุ่นรุ่นพีเอฟทำนะครับเป็นเหล็กแต่รุ่นหลังคาเนี่ยคือมันเป็นโรงรถเก่าของพ่อเขานะครับเขาก็ใช้ไม้ทำไงแล้วเมื่อคืน พายุแม่งเข้า แล้วมันลื้อมันมันมันอยากให้พีเอฟย้ายไงมันช่วยลื้อสังกะสีออกมาประมาณเนี้ยดูดิ มันลื้อสังกะสีออกมาให้แบบยกแถบเลยอะนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยแม่ไก่ก็อยู่ไม่ได้ไง อย่างล็อกเนี้ยเห็นไหม ดูในโอ่งดิน้ำเต็มเลย <laughs> แม่ไก่กำลังไข่อ่ะเนี่ยแฉะเลยแล้วก็ต้องรีบย้ายนะครับแล้วก็ เนี่ยแม่ต่างชาติเขาก็กำลังไข่เนี่ย เขาตื่นดูดิดิ้นรุมรำรุมรำหมดเลย แล้วก็ไข่ เห็นไหมเมื่อกี้สรุปแล้วเมื่อคืนเมื่อกี้เขาเข้าไปไข่เห็นไหม เห็นเบอร์เบอร์เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะมันติดลวดเนาะเนี่ยห้า โฟกัสไม่ได้นะ ก็จะได้ห้าฟองนะ อ่านี่ครับเมื่อกี้มีสี่ใช่ไหมเนี่ยเขาเข้าไปไข่มีห้านะแล้วหลังคาเป็นแบบเนี้ย มันกระเจิงไปอย่างเงี้ย นะเราก็ต้องย้ายเพราะว่ามันก็เละเทะหมดเลย ก็จะเหม็นไงคราวนี้เห็นไหมเน่าเหม็นแล้วเดี๋ยวก็สุขภาพไก่ไม่ดีสุขภาพเราด้วยเนาะ คือนู่นนะฝั่งไหนก็เนี่ยมันก็ชื้นหมดเลยนี่ก็ชื้นเห็นไหม อันนี้ล็อกที่ใส่ลูกไก่ก็เริ่มชื้นเกือบถึงไง เนี่ยชื้นนี่ก็ชื้น นี่แม่ไก่เนี่ยนี่ก็ชื้นนะนี่นะฮะกำลังไข่ด้วย ก็ชื้นนะครับผม นี่ก็ไปเอาเทาทองมา เสริมบารมีหน่อยเทาทองนะครับไม่เกี่ยวนะแม่เทานู่นพ่อกดทับนะครับอันนี้เพิ่งไปเอามาขังอยู่ก็ยังชื้นแฉะอย่างเงี้ย นี่ก็เละเทะหมดเลยเห็นไหมเนี่ยแฉะ นี่ก็แฉะล็อกนี้ก็เนี่ยนะ โดนรื้อไปเนี่ยโอ้โห นั่นเดี๋ยวเราก็ต้องมารื้อโครงสร้างเหล็กช่วงพวกเนี้ย คือเป็นล็อกใครล็อกมันไงมันเดี๋ยวก็มาแกะออกไปแล้วก็ไปใส่อีกที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวจะต้องเอาพ่อไก่แม่ไก่เนี่ย ต้องประคองให้เขาฟักไข่ออกให้หมดก่อนคือเลยให้เขาฟักเองไงไม่ให้แม่ปืนไม่ไม่ให้แม่มือปืนฟักนะครับให้เขาฟักเอง นะครับพอลูกออกเดี๋ยวจะให้เขาเลี้ยงลูกเองหนึ่งชุดนะครับเพื่อที่ เพื่อที่เราจะหยุดการใช้งานเขานะให้เขาพักฟื้นไปในตัวเลยนะครับแล้วเราก็จะมารื้อเหล็ก พวกนี้ออกไปทำ ล้าวข้างล่างนะครับเริ่มเคลียร์ล้าวนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นนิดนึง นะครับช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรที่มัน ที่มันละเอียดละเอียดอาจจะทำคลิปพวกทำเล้าไก่อะไรเงี้ยเอ่อคร่าวๆไปก่อนเนาะก็ช่วยๆกัน ติดตามไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ ต้องรีบเคลียร์ให้จบนะครับเพราะว่า ถ้าไม่งั้นเนี่ย ไก่จะเริ่มป่วยได้เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแหละเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะที่ทำการย้ายนะครับลูกไก่ออกไปทั้งหมดเพราะว่า พื้นมันเริ่มชื้นและกลิ่นมันเริ่มมีนะครับไก่ก็จะเริ่มป่วย เราต้องรีบย้ายลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นการทดลองเลี้ยงไปในตัวเลยเลยนะครับว่า ถ้าเอาลงไปเลี้ยงแบบนั้นตั้งแต่แรกจะได้ไหมถ้าเกิดได้เราก็จะค่อยๆปรับปรุงไปอีกนะครับให้มันให้ไก่เขาลงไปอยู่ดินเร็วขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเริ่มรื้อแล้ว นะก็อาจจะต้องรื้อมั่งทำกับข้าวบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะงานยุ่งเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เพียไปละ บ๊ายบาย